สวัสดีค่ะคณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยถึงชีวิตการทำงานรวมไปถึงรู้จักสาขาอาชีพต่างๆจากหลากหลายคณะกันค่ะและวันนี้น่าตื่นเต้นมากๆค่ะเราจะได้คุยกับรุ่นพี่ที่ทำ Start up ที่ปรึกษาด้านธุรกิจอาหารกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคเลยเดี๋ยววันนี้มีคำถามเยอะแน่นอนแต่ก่อนอื่นช่วยแนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับผมภัทรวุฒินะครับ ชื่อเล่นชื่อน็อตนะครับมาจากวิทยาลัยนานาชาติเช่นกันครับมหาวิทยาลัยมหิดลครับผมปี 55 นะครับปัจจุบันผมก็ทำโปรเจกต์ชื่อ VAP อยู่ครับผม
ต้องถามน็อตก่อนเลยว่าเราเริ่มทำธุรกิจนี้ได้ยังไงอะคะ
ต้องเรียนก่อนว่าจริงๆแล้วตลาดของ อาหารธุรกิจอาหารเนี่ยครับเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้าใหญ่ๆเนี่ยครับเขาก็มี
อืม
consult ที่คอยดูแลเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่เป็นเจ้าเล็กลงมาหน่อยนะครับจะเป็น
อืม
SME ก็ดีหรือว่ารายเล็กย่อยกว่านั้นก็ดีนะครับกลุ่มนี้จะยังไม่มี คนที่เข้าไปคอยตอบโจทย์ตรงนี้ให้
ทีนี้ธุรกิจที่เราดูแลอยู่เนี่ยมีตัวอย่างไหมคะว่าเราทำกับธุรกิจแบบไหนบ้างตอนนี้
ครับตอนนี้นะครับก็จะมีหลายรายเลยนะครับที่ร่วมกับเราก็จะมี ผู้ผลิตข้าวมันไก่นะครับผู้ผลิตขาหมูกรอบ
อืม
ครับ
อืม
มีเต้าหู้นะครับนี่เป็นรายย่อยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าหนึ่งที่กำลังมาแรงเลยครับก็คือตัวทิฟฟินครับก็จะเป็นข้าวกล่อง
อื
ครับผม
ทีนี้ภาพรวมของธุรกิจเราเนี่ยเราให้ service แบบไหนยังไงบ้างอะคะ
ครับของเรานะครับก็ step ที่1นะครับเราก็จะให้คำแนะนำเฉยๆก่อน นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเราก็มี
อืม
service ในการ จัดการที่เราแนะนำไปให้ได้ด้วยนะครับ
เข้าไปเหมือนช่วยเลยอ่า
ถูกต้องใช่ครับ step ที่ 3 คือการใช้ infrastructure ของเรานะครับเพื่อที่จะได้เติบโตไปด้วยกัน
อืม อืมก็คือจะมีเหมือนเป็น3ระดับ3เลเวล
ครับผม ถูกต้องครับผม
เราดูแลแล้วก็ช่วยเหลือในส่วนไหนบ้างอะคะ
ครับเราจะดูทั้งหมดนะครับ4 aspect หลักๆเริ่มต้นที่ตัว product นะครับ
อืม
ตัว product นะครับเช่นว่า product เขาสามารถพัฒนาไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับ
อืม
ต่อไปก็คือเรื่องของ financial ครับผมเราก็จะดูว่าการเงินของเขามีตรงไหนที่ปรับได้บ้างนะครับมีตรงไหนบกพร่องบ้างนะครับ
อืม อืม อืม
ต่อไปก็เรื่องของ marketing นะครับเกี่ยวกับการสื่อสาร นะครับ
อืม
ranging ตั้งแต่ packaging ไปจนถึงวิธีการสื่อสารกับลูกค้า
อื
ทั้งหมดเลย
มอืมค่ะก็คือทำการตลาดเพื่อให้คนสนใจใน
นะครับ แล้วก็สุดท้าย
Product มากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ
อา ค่ะ
legal นะครับก็จะเกี่ยวกับตัวข้อกฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็
อืม
จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยครับจะอยู่ภายใต้ umbrella ใหญ่ที่สุดก็คือตัว branding and strategy
อืมก็คือการทำแบรนด์เนาะแล้วก็การที่เราวางกลยุทธ์ธุรกิจให้ทั้งหมดเลย
นะครับ ครับผม ใช่ใช่
ก็จะเป็น 4ด้านใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วปัญหาของคนที่ทำธุรกิจอาหารแบบเนี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็น บริษัทใหญ่โตเนาะก็เป็น
ครับ
ร้านค้าที่ทำอาหารแบบนี้เขาเจอปัญหาแบบไหนบ้างอะคะที่เราต้องเข้าไปช่วยเยอะ
ครับผมหลักๆเลยนะครับก็จะคือการกำหนด branding ให้ตัวเองนะครับ branding บางที
ๆอืม
position เขาไม่ชัดเจน
อืมว่าฉันเป็นใครในตลาดนี้อืม
นะครับ position ใช่ ใช่ครับผมบางทีก็ทุกวันนี้ขายได้อยู่แต่ว่า
อืม
ก็เลยมองแค่ตรงนั้นนะครับ
อืม
บางที position ชัดเจนแหละแต่ไม่รู้ position ของตัวเอง
อืม
เนาะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับไปจนถึงบางคนก็บริหารเงินอย่างผิดวิธีนะครับมีการเอาเงินจากร้านมาใช้เป็นเรื่องส่วนตัวบ้างเอาเงินจากส่วนตัวไปใช้กับร้านบ้างนะครับอันนี้เป็น practice ที่ไม่ดี
อืม อืม สมมุติว่าถ้าคณะอยากที่จะมารับคำปรึกษาแล้วเดินเข้ามาหาน็อตเนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง
step แรกนะครับเราก็จะคุยถึงวัตถุประสงค์ของลูกค้าก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการอะไร
อืม
นะครับหลังจากนั้นพอเรารับวัตถุประสงค์จากลูกค้ามาแล้วนะครับเราก็จะทำ
อืม อืม
business health check up
อืมตรวจสอบอา
นะครับ ใช่ครับก็วิเคราะห์ก่อนว่า ทางลูกค้านะครับมีจุดตรงไหนที่ปรับปรุงได้มากกว่านี้อีกบ้างนะครับ
อือฮึ
ครับ step ต่อไปเราก็จะเอามา evaluate นะครับว่าเราจะหาวิธีแก้ให้กับลูกค้ายังไงบ้างครับผมแล้วเราก็จะเอาไป
อืม อืม
propose กับลูกค้าครับผมถ้าลูกค้า approve มาแล้ว
อืม
กำหนด เรื่องของ scope ชัดเจนนะครับเราก็จะลงมือทำ
อือฮึ อือฮึ
นะครับจนถึง due date แล้วเราก็ส่งงาน
น็อตเอาสิ่งที่เรียนมาปรับใช้กับธุรกิจตอนนี้ยังไงบ้างอะคะ
ใน Computer Engineering เองเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการ คิดอย่างเป็นระบบ นะครับ
อืม
หรืออย่าง Data Science ซึ่งปัจจุบันผมก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับกับการสร้าง
อืม
Infrastructure อย่างมากหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผม
อืม
เข้าไปนั่งเรียนไป sit in เองนะครับก็จะเป็น psychology ครับผมซึ่งช่วย
อืมจิตวิทยาอา
ใช่ใช่ครับช่วยอย่างมากนะครับเวลาที่เราสื่อสารกับคนอื่นนะครับมีการโน้มน้าวมีการอะไร
อืม
ครับผม
อืม ก็เหมือนเราเข้าใจความคิดของคนมากยิ่งขึ้น
ใช่
เราก็สื่อสารกับเขาได้ตอบโจทย์ตรงใจมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ใช่อันนี้ขอ add เพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
จริงๆแล้ววิชา psychology เนี่ยผมไม่ได้ ลงเรียนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นลงเรียนไม่ทัน
อืม อา
ครับแต่ผมก็ไป sit in นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอยากให้น้องๆแบบลองมองให้กว้างขึ้นครับบางทีบางวิชาที่เราอยากเรียนนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้อะไรกลับมาที่เป็นเครดิตชัดเจนนะครับแต่ว่า
อืม อืมไม่ได้หน่วยกิตอา
ใช่แต่ว่าเราได้ความรู้เราในอนาคตบางทีมองกลับมาแล้วเราสามารถที่จะปะติดปะต่อความรู้เหล่านี้เอามาประยุกต์ใช้ได้
อือฮึ อืม อืม
นะครับซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมาก
อืมแล้วก็ไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันเรียนสายนี้ฉันต้องเลือกเรียนวิชานี้เพราะว่าของเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า free electives ใช่ไหมคะเขาเลือกเองได้อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น็อตเข้าไปเรียนแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวกับโอ้
ถูกต้องครับ ใช่
computer engineering ที่เราเรียนมาตรงสายตอนนั้นเป๊ะๆ
ใช่ครับผม
แต่ความรู้ที่เราได้จากทุกห้องเรียนเราสามารถเอามาปรับใช้ได้หมดเลย
ครับผม
แล้วก็มี soft skill ไหนบ้างที่สำคัญสำหรับน็อตสำหรับการทำธุรกิจสตาร์ทอัพอันเนี้ยค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับคือ communication skill นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆนะครับการสื่อสารกันเองภายในองค์กรเองหรือว่าสื่อสารข้างนอกก็สำคัญไม่แพ้กัน
อืม
ครับผมการกำหนด
อืม
scope ทำอย่างไรให้ชัดเจน
อืม
นะครับ เพราะว่า ในการทำงานบางทีหลาย ๆ ครั้งเนี่ยครับเราอาจจะกำหนด scope โดยคิดไม่ครบรอบด้าน หรือบางทีเราครบละแต่เราสื่อสารออกไปให้กับทีมไม่ครบ
อืม อืม
สื่อสารออกไปให้ลูกค้าไม่ครบแล้วเกิดความเข้าใจผิดกัน
อืม
สุดท้ายมีปัญหาแน่นอน
อืม แล้วในเรื่องของการเติบโตของธุรกิจเนี้ยมันจะสามารถเติบโตไปยังไงได้บ้างอะคะ
Scope นะครับภายใน 3 ปี 3 ปีนี้นะครับเรายังโฟกัสอยู่ในประเทศไทยอยู่ แล้วก็จะยังอยู่ใน Food and Beverage อยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็อาจจะมีการเติบโตไปต่างประเทศหรือว่าข้ามไป industry อื่นบ้างครับผม
เชื่อว่ามีน้องๆที่ดูอยู่ตอนเนี้ยอยากที่จะทำธุรกิจของตัวเองเหมือนกันถ้าเขาอยากเริ่มทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ครับผมว่าเริ่มจากการหา value ของตัวเองนะครับแล้วก็ทดลอง ลองไปสอบถามนะครับกับทางลูกค้าที่แท้จริงเลยครับผมโดยการเรา
อืม
build service ของเราหรือว่าเป็น product ของเราเนี่ยครับเป็น minimal ที่สุดนะครับเป็น MVP ครับเพื่อเอาไปทดสอบในตลาดจริง
อืม อืมคือไซส์เล็กๆก่อนเหมือนทดลองก่อนว่า
นะครับ ใช่
work จริงไหมอา
ใช่ครับต้องเล็กที่สุดเลยครับ
อือฮึ
แล้วดูว่า value ตรงนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับมีลูกค้าที่ต้องการสิ่งที่เรา
อืม
have to offer เนี่ยครับมีอยู่จริงหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่เราจะเริ่มสร้างบางอย่างไปแก้ปัญหานะครับอยากให้ลองมองดูกว้างๆก่อนว่ามันมีคนที่แก้ปัญหาแบบเดียวเราอยู่แล้วหรือยัง
อาอืม
ครับผม บางทีมันอาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาแบบเดียวกันตรงๆครับเป็นวิธีแก้ปัญหาทางอ้อม
อืม อือฮึ
นะครับ
อืม
ใช่ก็ให้ evaluate ให้ครบๆก่อน
อืมก็คือต้องมองภาพรวมแล้วก็
ครับผม ใช่
ประเมิน
ใช่ใช่
สถานการณ์สภาพการแข่งขันทุกอย่างที่ทำให้เราพร้อมที่จะเริ่มมากที่สุด
ถูกต้องครับ
และอย่างในช่วงนี้ที่ต้องเรียกว่าเป็นวิกฤตเนาะวิกฤตโควิดสำหรับน้องๆหลายๆคนก็อาจจะเอ๊ะกังวลหรือเปล่าว่าถ้าเราเริ่มธุรกิจในช่วงนี้มันจะมีความท้าทายมันจะยากไหมยังไงอยากให้น็อตให้คำแนะนำสำหรับน้องๆที่อยากเริ่มธุรกิจในช่วงนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมว่าการเริ่มธุรกิจนะครับมันมีความท้าทายในตัวมันเองไม่ว่าจะในช่วงไหนก็ตามนะครับแต่ว่าในช่วงวิกฤตนี้นะครับก็อย่างที่เราเคยได้ยินกันมานานมากแล้วนะครับว่าในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส
อืม
อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าหนึ่งนะครับคือถ้าเราสามารถที่จะหาปัญหาที่มีอยู่ข้างนอกตอนนี้ได้แล้วเราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะครับอันนี้จะเป็น
อืม
opportunity ที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือถ้าเราสามารถที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ได้เนาะครับจริงๆแล้วเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันละ
อืม อ
หลังจากโควิดไม่มีอะไรล้มเราได้ละ
ืม อื
เนาะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอยากจะ
ม
encourage นะครับว่าให้ทุกคนตอนนี้อยากให้ลองมองหาปัญหาแล้วลองแก้ไขดู
อือฮึ
ครับผมใช้เวลา ระหว่างนี้ให้เป็นประโยชน์
สำหรับใครที่อยากที่จะทำธุรกิจนะน่าจะได้แรงบันดาลใจดีๆแล้วก็คำแนะนำดีๆไปเยอะมากเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน็อตมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ